สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาทดสอบเครื่องกันนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัว 2,900 บาทนะครับ ก็คือฟังก์ชันจะครบหมดเลย พันยกพันกระแทก แล้วก็ปรับ speed พันได้ 2 ระดับนะครับ มีสวิตช์ตัดไฟหน้าเครื่องนะครับ รุ่นนี้ผมจะปรับปรุงใหม่นะครับ เราจะเห็นว่า VR ที่เคยอยู่ตรงนี้หายไป เพราะว่าผมเอาระบบ limit กระแสเนี่ยไปเก็บไว้ข้างใน เพราะว่ามันเป็นตัวที่ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้งานแล้วก็ ลด จำนวนปุ่มหน้าเครื่องลงไปนะฮะแต่ก็ยังอยู่ในเครื่องนะครับ ระบบก็ยังทำงานปกตินะฮะระบบ protect กระแสนะครับโทษที ทีนี้ ก่อนเปิดเครื่องนะครับ เราก็เช็คสวิตช์ทุกตัวให้อยู่ต่ำสุดนะฮะ ต่ำสุด เวลาเราคีบแบตเตอรี่ผิดขั้วเนี่ยนะฮะถึงแม้เราจะไม่เปิดเครื่อง นะครับ มันก็จะมีเสียงเตือนนะฮะเครื่องก็จะไม่มีปัญหานะครับ นะฮะทีนี้เราเปิดเครื่องขึ้นมา เราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ แล้วเราคีบขั้วแบตเตอรี่ผิด นะฮะเราเช็คปุ่มทุกปุ่มแล้วนะครับ อยู่ในต่ำสุดหมดนะครับ อยู่ในปิดนะฮะ คีบขั้วผิดมันก็จะร้องเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเราก็มาคีบขั้วให้ถูกต้อง นะครับ พอคีบขั้วถูกต้องปุ๊บเครื่องก็จะแสดงแรงดันของแบตเตอรี่นะฮะ แสดงแรงดันของแบตเตอรี่ตอนนี้อยู่ 12.1 โวลต์นะครับ เราก็ทำการเปิดสวิตช์ตัวนี้นะฮะโยกขึ้นไป เพื่อจ่ายไฟออกมาหน้าเครื่อง นะครับ จ่ายไฟออกมาหน้าเครื่องพร้อมที่จะทำการชาร์จนะครับ เราก็เร่งแอมป์ตัวนี้เร่งแอมป์นะครับ เร่งแอมป์ขึ้นไป มาแล้วนะฮะ โวลต์เดินแอมป์ก็เดินนะครับ ผมจะเร่งไป10แอมป์ก่อน แบตเตอรี่100แอมป์ผมจะเร่งไป10แอมป์นะครับ10อันนี้อยู่ที่10แอมป์นะครับขออนุญาตขยับกล้องเข้าไปใกล้นิดนึง จะได้เห็นชัดๆ นะฮะ แล้วทีนี้ผมจะเปิดฟังก์ชันพันกระแทกนะครับ ก็คือปุ่มแดงตัวนี้ บิดไปที่ 12 นาฬิกาครับ นะฮะ เข็มก็จะกระตุกขึ้นมานะครับ อันนี้คือพันกระแทกนะครับ เราสามารถปรับความเร็วได้2ระดับนะครับ อันนี้ระดับค่อนข้างไวนะครับ แล้วก็จะช้าลง ในโหมดนี้นะ ครับ ส่วนพันยกทำงานยังไง พันยกปุ่มกลางเลยครับ พันยกปุ่มกลางเราก็หมุนมันขึ้นมา หมุนตอนที่มันอยู่เลข0นะครับ นะฮะเราจะเห็นว่ามันยกขึ้นมาที่5แอมป์ แล้วจะวิ่ง5แอมป์ต่อ10แอมป์ นะฮะ เข็มก็จะวิ่งอยู่ระหว่าง5แอมป์กับ10แอมป์ เนี่ยพันยก นะครับ ถ้าเป็นการเลี้ยงกระแสหรือเคี่ยวกดเนี่ยเราอาจจะเพิ่ม duty ตัวเนี้ยนะฮะเพิ่มตัวโหมดพันกระแทกเนี่ยบิดเร่งมันขึ้นไปฮะ ให้อยู่สักประมาณ นะฮะ บ่าย 3นะครับ5 นาฬิกาเห็นไหมฮะมันจะยกนิดเดียวนะครับ แล้วเราก็เลี้ยงกระแสเบาๆนะฮะ บวกกับยกไปเลี้ยงกระแสเบาๆนะฮะ ตัวนี้มันก็จะ ทำให้แบตไม่ร้อนนะครับการใช้ฟังก์ชันพันกระแทกพันยกแบบนี้จะทำให้แบตไม่ค่อยร้อน นะฮะทำให้เราเคี่ยวกดได้นานนะครับทำเคี่ยวกด บางครั้งเนี่ยเราต้องใช้เวลาเคี่ยวกดเป็นเวลานานนะฮะเราไม่อยากให้แบตมันร้อนนะครับ เราก็ต้องใช้วิธีนี้ นะฮะ ทีนี้เราก็รู้หมดแล้วนะครับว่า ฟังก์ชันทุกปุ่มใช้ทำงานอะไรนะครับใช้ทำอะไรนะฮะ ฟังก์ชันทุกฟังก์ชันนะฮะมันใช้งานได้จริงใช้งาน ได้ทุกอย่าง นะครับ นะฮะไม่มีฟังก์ชันที่มีไปแล้วไม่รู้จะใช้ทำอะไรนะฮะไม่มีนะฮะฟังก์ชันที่ผมใส่เข้าไปใช้ประโยชน์ได้ทั้งหมดนะครับ นะฮะถ้าเราจะกระแทกแบบ 50-50 ก็ตรงกลางอยู่ประมาณ 11 นาฬิกากว่าๆนะฮะขึ้นกับลงมันจะแบ่งระยะเวลาเท่ากัน นะครับ สำหรับพันยกเนี่ยส่วนใหญ่เราจะใช้ตอนเคี่ยวกดนะครับก็คือแบตที่ กระตุ้นแล้วเราต้องการเคี่ยวกดทิ้งไว้นะครับ แล้วทีนี้คนถามว่าพันกระแทกใช้ตอนไหนพันกระแทกก็คือ <coughs> ถ้าเราเจอแบตตันๆมาเลยครับถ้าเราเจอแบตตันๆมานะฮะไม่ค่อยกินแอมป์กินแอมป์น้อยนะเราเร่งโวลต์ไปสูงแล้วบางทีเร่งไป10 20 กว่าโวลต์30 กว่าโวลต์จะกินสักแอมป์2แอมป์อะไรเงี้ยครับเราเปิดพันกระแทกเลยครับ พันกระแทกจะช่วยให้สลายซัลเฟตได้เร็วขึ้นนะครับ พอกระแทกได้สักประมาณ 1-2 ชั่วโมงเราก็มาดูแรงดัน ค่าแรงดันว่าตอนนี้แรงดันมันอยู่เท่าไหร่ถ้าแรงดันมันอยู่14โวลต์15โวลต์อะไรประมาณนี้เราก็มาเปิดพันยกเลี้ยงกระแสเลย นะฮะเปิดพันยกเลี้ยงกระแสมันไว้ นะฮะมันก็จะทำให้เขี้ยวกดต่อเนื่องนะฮะ พันกระแทกเนี่ยมันไม่ต่อเนื่องตรงที่ว่ามันจ่ายกระแทกเป็นช่วงๆนะครับมันจ่ายกระแทกเป็นช่วงๆนะฮะแต่พอเราเคี่ยวกดเนี่ยเราต้องการกระแสต่อเนื่องเราก็เปลี่ยนมาใช้เป็นพันยกเราก็เร่งพันยกขึ้นมานะฮะเราก็เร่งพันยกขึ้นมานะฮะ หรือบางคนทำแบต200 แอมป์นะครับทำแบต200 แอมป์ผมขออนุญาตปิดก่อน แบต200 แอมป์เร่งไป20 แอมป์20 แอมป์ ทำแบต200 แอมป์เปิดพันกระแทก นะฮะเห็นไหมจะเห็นว่ามันวิ่ง20 0 20 0นะฮะ เราก็กระแทกอย่างเงี้ย สักประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับ พอกระแสมันนิ่ง แรงดันมันนิ่ง วัดค่ากดดูแล้วค่ากด1,100 1,200อะไรเงี้ยเราต้องการเคี่ยวกดมันขึ้นไปอีกหน่อย นะฮะเราต้องการเคี่ยวกดมันขึ้นไปอีกหน่อยเราก็ เปิดพันยกมานะครับยกขึ้นมาเนี่ย ฮะ เลี้ยงไว้10 แอมป์ก็คือเลี้ยงไว้ที่ 5% เลี้ยงไว้10 แอมป์ นะฮะกระแทกไป20อย่างเงี้ยครับ นะฮะเห็นไหมฮะเนี่ยครับประโยชน์ของพันยกนะฮะ ก็ลองใช้งานกันดูนะครับการใช้งานก็ ไม่ยากครับใช้งานง่ายๆ ใช้งานง่ายๆครับผมเพราะว่าผมก็จะอธิบายอยู่ในคลิปนี้ให้อย่างละเอียดละนะครับ อยากจะให้มันวิ่งเร็วหน่อยเราก็ speed พันเลยครับ นะครับ ปรับได้2 speed นะฮะ อยากให้กระแทกช่วงสั้นๆก็ เร่ง duty ไป นะฮะ เร่งปุ่มพันกระแทกขึ้นไป มันจะกระแทกเบาๆ กระแทกขึ้นไปไม่นานนะครับขึ้นไปไม่นานขึ้นแล้วลงเลย นะฮะจะเนี่ยเราสามารถ control ได้หมด หรือเราอยากให้ขึ้นนาน นะอยู่ค้างอยู่20นานๆเนี่ยลงมา10แป๊บเดียวอย่างนี้ก็ได้ครับผมเรา control ได้หมดเลย นะฮะถือว่าเป็นระบบที่เราสามารถ control ได้ดังใจครับ control ได้หมดเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องทำความเข้าใจกับแบตเตอรี่ก่อนนะครับเราต้องเลือกแบตเตอรี่ให้เป็นนะฮะต้องเลือกแบตเตอรี่ให้เป็น เราต้องดูว่า แบตบวมไหม ตัวนี้ ตันช่องหนึ่งหรือช็อตช่องหนึ่งพวกนี้เราต้องเลือกให้ถูกนะครับวัดค่ากรดได้ก็วัดนะฮะถ้ากรดจืด1ช่อง แล้วกรดมีค่าอยู่กลางๆสัก5ช่องอะไรพวกนี้ก็ยังพอทำได้ แต่ถ้ากรดเข้มจาก1ช่องแล้วจืด5ช่องอะไรพวกนี้ก็ไม่เหมาะกับการทำ นะครับก็ลอง ศึกษาหาข้อมูลดูเรื่อยๆครับผมนะฮะ สำหรับคนที่มีประสบการณ์ทำแบตแล้วก็คงจะไม่ยากอะไรนะครับ นะฟังก์ชันพวกนี้ก็ เพียบพร้อมสำหรับการใช้งานนะครับ ก็โอเคนะครับก็ ถ้าเราไม่ใช้แล้วเนี่ยเราก็ปิดพวกนี้ลงมานะครับปิด VR ลงมา ให้หมดนะครับ เราเลิกทำละเราปิด VR ลงมาให้หมด ปิดให้หมด VR 3 ตัวนี้กับสวิตช์ตัวนี้สำคัญที่สุดฮะปิดลงมาครับ เราก็ปิดเครื่อง นะฮะ ก็เป็นการจบการใช้งานเครื่องนะครับ นะฮะก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ